เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แก้ทรงแหนบให้ลูกค้าใหม่ จัดแหนบให้ตรง แล้วก็ใส่กล่องโหลด1 นิ้วครึ่ง ลูกค้าอยากโหลดนิดนึง แล้วก็ใส่ สกีพร้อมเต้าแหนบเข้าไปแบบนี้ สวยงาม เสร็จให้ใหม่ครับ ลูกค้าต้องการย่อ แล้วก็ให้แหนบตรง เนื่องจากแหนบมาบิดเยอะนะฮะ นี่ครับ แล้วก็นำเหล็กรัดออกไปหมดเลย จัดแหนบให้ใหม่ ทำแหนบให้ตรง โอเค คันนี้มาจากปราจีนบุรีครับ เป็นรถเพลาเดิมนะครับ เสริมแหนบ จัดแหนบให้ลูกค้าใหม่ แต่เหล็กและแหนบอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ อันนี้ของลูกค้าเขามีมาแล้ว เนี่ยถ้ามันบางนะครับ ถ้าเรายิงมากๆเข้ายิงแน่นๆเนี่ย มันจะงอเห็นไหมครับ แต่ของผมจะใช้เหล็กหนาใหญ่ อันนี้เป็นของลูกค้าเขาติดมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นของผมจะไม่งอครับ นี่ เต้าแหนบ พร้อมสกี แข็งแรงแน่นอน แบบมานี้ครับ นี่ฮะ สวยงามพระราม8เวลาที่ รถเราไป ถูกกับพื้นถนนนะครับ ตัวสกีจะเป็นตัวรองรับไว้นะครับ เพื่อไม่ให้น็อตสแลกเราขาดได้นะครับ ดังนั้นรถใครที่ตัวเต้าแหนบต่ำกว่าขอบล้อนะครับ ใส่ได้ก็ดีนะครับ นะฮะแต่ถ้าขอบล้อมันต่ำกว่าตัวเต้าแหนบไม่ต้องใส่ครับนะฮะพอใส่ไปมันก็ไม่ได้ใช้มันถูกขอบล้อก่อน นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเต้าแหนบเราต่ำกว่าขอบล้อเราก็ควรใส่นะครับ ช่วยป้องกันเพื่อไม่ให้สแลกขาดได้ เพราะว่าตัวฐาน สกีตัวนี้เขาจะไปถูกพื้นถนนก่อนนะครับ ประมาณนี้ ทำให้สวยๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ฮะ อยู่ประมาณนี้ โอเค ปล่อยรถลงมาแล้ว ดูทรงรถกันหน่อย จะย่อกว่าเดิมประมาณครึ่งนิ้วครับ เพราะว่าของเดิมเขาใส่กล่องโหลดมา1 นิ้วนะฮะ แล้วก็เราใส่ กล่องโหลดใหม่นะครับ อยู่ที่นิ้วครึ่งฮะ นี่ฮะรถก็ยังสูงๆอยู่หน่อยนะ ถ้าไม่โหลดเลยนี่ก็สูงมากๆนะฮะ คันนี้เขาน่าจะมีแหนบสองงอมาแล้วนะครับเขาเพิ่มแหนบมาเรียบร้อยแล้ว เป็นทรง standard ก็จะสูงกว่านี้อีกนะครับ ทีนี้เราใส่กล่องไปแล้วก็จะเตี้ยลงมาอีกนิดนึงนะฮะ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ โอเค ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ คนไหนที่อยากจะเสริมแหนบหรือว่าอยากจะจัดทรงแหนบใหม่นะฮะก็มาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับ เราใส่น้ำหนักไป2 ตันครึ่งนะครับให้ลูกค้าออกไปลองวิ่งดูนะฮะสำหรับคันนี้เราเซ็ตแหนบให้ใหม่นะครับ2 ตันครึ่งจะอยู่ประมาณนี้ครับ แน่ลูกค้าออกไปลองดูได้นะครับนะฮะก็เซ็ตรถแล้วก็เสริมแหนบให้แล้วก็ เอารถออกไปลองวิ่งได้นะครับ ไปลองดูช่วงล่างกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะ เป็นยังไงบ้างอรรถรส เป็นยังไงพอได้ไหมหรือว่ากระแทกแรง ไม่กระแทกนะได้อะเหมือน feel แรกๆที่ขับมาไหมตอนที่เคยใส่ของอะเหมือนไหม ก็ไม่ถึงขนาดว่าลงหลุมตึงตังอะไรไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ นี่ฮะ คือใส่น้ำหนักประมาณ2 ตันครึ่งนะครับเขาก็จะเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะลูกยางนั่งเพลาห่างประมาณ1 เซนเท่านั้นเองนะครับ คันนี้แหนบก็น้อยครับ เราใส่แหนบน้อย ลองเทสดู2 ตันครึ่งนะครับพอลูกค้าอยากได้ย่อด้วย แหนบน้อยเราก็บรรทุกได้น้อยครับแต่ถ้าแหนบเยอะเราก็บรรทุกได้เยอะครับ นี่รถก็จะอยู่ประมาณตรงนี้แหละนะฮะ เอาของลงแล้วก็รถก็จะไม่สูงเท่าไหร่นะครับโอเคฝากติดตามด้วยนะครับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับรักนะ จุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ